แซ่บครับ ไข่เยี่ยวม้าครับ กรอบนอกนุ่มในกำลังดีครับ เดี๋ยวมาตำเครื่องกันครับ ใช้พริกไทยดำ กระเทียมครับแล้วก็ใช้ พริกแห้งนะครับ เอาไปโขลกกันครับ ที่ผมจะตำประมาณนี้พอนะครับไม่ต้องเอาละเอียดมาก แค่กระเทียมพริกไทยก็หอมนะครับ ใช้ไฟไม่ต้องแรงมากครับเดี๋ยวเรามา ทอดไข่เยี่ยวม้าก่อนครับ รอน้ำมันเดือดแป๊บหนึ่งครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเดี๋ยวเอาไป พักน้ำมันไว้ก่อน ใช้น้ำมันเหลือจากที่เรา ทอดไข่เมื่อกี้ครับ เอาพริกกับกระเทียมพริกไทยไป รวนเลยครับ เนื้อไก่ครับ ผัดให้เนื้อไก่สุกเลยนะครับ ซอสน้ำมันหอยนะครับ ซอสฝาเขียว น้ำตาลนิดนึงนะครับ แล้วก็ ซอสหวานดำ เติมน้ำไปนิดนึงครับ กลิ่นหอมมากเพื่อน เดี๋ยวมาลองชิมรสชาติกันดูครับ อือ แค่นี้นะเพื่อน แซ่บเลยครับ ใส่พริกไปครับเพิ่มสีสัน โห เผ็ดมากเพื่อน ถึงใจแน่นอนครับพริกจัด เดี๋ยวจะเป็นราด ไข่ราดบนไข่เยี่ยวม้าที่เราทอดไว้นะครับ ตามด้วยใบกะเพรานะครับ กะเพราเขาเก็บเองจากข้างบ้านครับไม่ต้องซื้อใส่เยอะๆได้ครับ ดกมาก กะเพรา ก้านแดงนะ หรือเรียกก้านม่วงกัน แต่มันหอมครับกะเพราแบบนี้ครับ นะครับชอบน้ำประมาณนี้ครับ ไปครับเดี๋ยว ปิดไฟครับจัดเสิร์ฟใส่จานกันเลย หอมใบกะเพรามาก ราดไปเลยเพื่อนๆ อืมสีสัน กลิ่นนี่หอม ฉุนมากครับ
มันเข้าใจว่าเจ้าอยู่บ้านมันว่าบ่มีมันก็เลย
นี่ครับเพื่อนๆ
บ้าบ่มีมันมีคนเอาแล้ว
แทบมองไม่เห็นไข่เยี่ยวม้าเลยครับนะครับเดี๋ยวเราไปชิมกันครับ ได้เวลามาลองชิมกันแล้วครับ มองแทบไม่เห็นไข่เยี่ยวม้าเลยครับ อืมแต่มันอยู่ข้างล่างนี่ครับโอ้ย พูนจานเลยเพื่อน ไปลองชิมกันครับ อื้อหือ อร่อยมากเลย แซ่บครับ ไข่เยี่ยวม้าครับ อืม กรอบนอกนุ่มในกำลังดีครับ ลองทำทานกันดูครับง่ายๆเมนูนี้ครับเครื่องปรุงไม่เยอะด้วย แต่ตอนทอดไข่ ระวังมันกระเด็นนะครับแล้วใช้ไฟอ่อนๆพอนะครับ ค่อยๆให้มันสุกไปเรื่อยๆ อืม อันนี้เป็นไส้เลยไส้ในของไข่เยี่ยวม้าเนาะ ผมไม่ได้เอาไปทอดมันติด มันติดมีดไปตอนที่ผมหั่น อืม อร่อยมากครับ ไปครับเดี๋ยวไปเจอกันคลิปหน้านะครับ วันนี้ ลาไปก่อนนะครับสวัสดีครับ